สวัสดีชาว Baby Lovely ทุกท่าน ปกติเวลาคุณเห็นคลิปผมที่เล่น Valorant ไม่ว่ามันจะไปโผล่บนหน้า feed หรือเข้ามาดูตรงหน้าช่องผมเองก็ตาม สังเกตได้ไม่ยากเลยนะว่าปกติผมจะเล่นแต่พวกตัว Duelist หรือตัวเปิดนั่นเองนะวันนี้พูดติดขัดจุงเบยไม่ลื่นไหลเลยอะครับแต่อย่างน้อยลิ้นก็ไม่พันกันนะเนาะและจู่ๆในคืนวันหนึ่งผมก็ได้เลื่อน feed Facebook เล่นๆนี่แหละ แล้วผมก็ไปเจอโพสต์ของสาวนักครอสเพลย์คนหนึ่งที่เขา cross เป็น KJ ได้แบบน่ารักโคตร agent ตัวนี้นะครับปกติไม่ได้อยู่ในหัวสมองหรือใน plan ของผมเลยที่ผมจะหยิบมาเล่นสักครั้งในชีวิต เอาง่ายๆเลยคือไม่เคยสนใจที่จะหยิบมาเล่นเลยแม้แต่ครั้งเดียว แต่ในเมื่อผมได้เห็นความสดใสของภาพนี้แล้ว มันก็ทำให้เกิดปฏิกิริยาอะไรต่างๆ ที่มันก่อเกิดอยู่ในหัวใจ และสุดท้ายดูๆไปแล้วผมก็ได้เกิดบรรลุขึ้นมาทันทีเลยว่า ทำไม Killjoy มันน่าเล่นขนาดนี้เนี่ย นั่นแหละเลยเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดคอนเทนต์ในวันนี้ ส่วนถ้าหากใครอยากตามไปดูงาน cross ของพี่เขานะครับ ตามนี้เลยนะ ตามกันมาดูกันเยอะๆน่ารักเกิน แต่ว่าตัวละครที่เราไม่เคยเล่น หรืออะไรสักอย่างที่เราไม่คุ้นเคย เราจะมั่นหน้าแล้วลงมือทำเลยมันก็ไม่ได้นะ มันต้องมีการเรียนรู้กันก่อน ว่าไอ agent ตัวนี้มันมีคุณสมบัติอะไรบ้างนะครับ เอาแค่เอาแค่พอสังเขปนะ พอได้แบบถูๆไถๆเล่นไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดู skill ของน้อน KJ กันดีกว่าว่าเขาสามารถทำอะไรได้บ้าง แล้วจะช้ากันอยู่ใยกด subscribe และไปกันเลย Let's go โอเค มาเริ่มกันที่ skill หนึ่งเลยนะครับ Nano Swarm นั่นเอง เมื่อเราเซตน้องไว้ที่พื้นแล้วน้องก็จะเข้าสู่โหมดซ่อนตัวในทันทีนะครับ และเมื่อกดใช้งานน้องก็จะปล่อย Nanobot ออกไปสร้างความเสียหายทันที ดูนี่ นะครับ
Placing swarm grenade.
เนี่ยเห็นไหมน้องก็จะเข้าสู่โหมดซ่อนตัวแบบนี้เลยนะ เมื่อกดใช้งานแล้วมาดู damage ที่น้องทำได้กันครับ
Swarm grenade out.
เรียบร้อยตายห่าไปเลยครับ เรียกได้ว่าถ้าไม่รีบวิ่งหนีหรือว่ารีบยิงทิ้งเนี่ย ตายห่าแน่นอนลำดับต่อไปก็คือแอร์ Alarm Bot นั่นเอง skill นี้เอาไว้เซตตามจุดต่างๆ ที่ศัตรูจะบุกเข้ามาหรือว่าเอาไว้กันตัว flank ก็ได้นะครับ เมื่อมีคนเข้ามาอยู่ในรัศมีของน้องน้องก็จะวิ่งเข้าใส่และระเบิดใส่ตัวศัตรูและ เพิ่ม buff ในการโจมตีให้เรานั่นเองนะครับ
Placing alarm bot.
ดูเนี่ยเมื่อศัตรูโดนมาเนี่ยน้องก็จะระเบิดใส่ตุ้มทำให้เราสามารถยิงได้แรงขึ้นนั่นเอง แนะนำว่าถ้าอยู่ในรัศมีของน้องแล้วถ้าเกิดเจอตัวน้องให้ยิงทิ้งในทันทีเพื่อความปลอดภัย ต่อไปก็คือ skill น้องไก่ที่สุดแสนจะน่ารำคาญแบบนี้นะครับสามารถคลิกขวาเพื่อเปลี่ยนทิศทางในการวางได้ สามารถวางในที่ต่างระดับได้แบบนี้เลย ประโยชน์ของน้องนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้งานให้ดูเป็นตัวอย่าง <laughs> เราสามารถเอาไว้เป็นตัวล่อแบบนี้ คือน้องก็จะยิงของน้องไปอ่ะ เออ
นี่เป็นตัวอย่างการใช้ประโยชน์นะครับ
ศัตรู แนะนำเลยว่าถ้าเกิดเจอ skill ไก่ให้รีบยิงทิ้งในทันทีนะครับ ถ้าไม่อยากปวดหัวนะนะ ต่อไปคือ skill ulti ของน้อง KJ ของเรานั่นเองนะครับ ปักไว้แบบนี้ แล้วมันจะกางรัศมีวงกว้างออกไปเลย เพื่อเปิดโอกาสให้เรานั้นสามารถบุกเข้า site ได้ง่ายขึ้นนะครับ สุดท้ายแล้วถ้าหากว่าศัตรูไม่สามารถหนีออกจากวงของเราได้ทัน ก็จะเป็นแบบนี้นั่นเอง หรือว่าถ้าเกิดเราเป็นฝ่ายรับเราก็สามารถนำมาใช้แบบนี้ได้นะครับ รอฟังเสียงตีนนะครับ เมื่อได้ยินแล้วก็สามารถปักเพื่อไล่ออกไปเลย และถ้าหากว่าศัตรูไม่สามารถวิ่งเข้ามาทำลายป้อมได้ทันเวลานะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เช่นเคยเขาจะโดนพัฒนาการแบบนี้แล้วกลายเป็นเป้านิ่งให้เรา อืม ใช่ครับ อย่างที่บอกไปเมื่อครู่นั่นแหละ
You should run.
แม้นศัตรูจะปัก skill ใส่เราฮะไม่ใช่ว่าเราจะหนีได้อย่างเดียว เราสามารถวิ่งเข้ามาทำลายได้เช่นกัน สแปมทำลายเสร็จแล้วเรียกเพื่อนเข้ามาคุ้มกัน แล้วก็วาง spike ได้อย่างสวัสดิภาพกันเลยทีเดียวเชียวปึ้ม ทั้งนี้ทั้งนั้นนะจ๊ะเราไม่ใช่ผู้เล่น Killjoy ระดับเซียนเวอร์นะครับ ข้อมูลที่บอกไปพื้นฐานตะกี้นี้ ก็จะไม่ได้มี trick พิเศษอะไรต่างๆ มาบอกเล่ากันนะครับ ถ้าหากใครอยากเล่น KJ แบบในระดับ advance ก็ไปหาดูใน YouTube เอาเลยอ่า <laughs> เรียกว่าสาวเป็นเหตุสังเกตุได้ ไม่งั้นก็ไม่เคยคิดที่จะหยิบมาเล่นเลยนะ Killjoy เนี่ย <laughs> เกมนี้ผมขอยืนยันเลยว่ามันจะไม่มีการยิงเอ้ย โอ้โห pro player ฝั่งตรงข้ามมี pro player เพื่อนนี่ก็ชักช้าเหลือใจให้ตายเถิด นี่เราจะต้องวิ่งมาเช็คเองใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวถอยมาก่อนลุกให้ตายเถิดเราไม่ใช่ duelist นะอุ๊ยโอ้ไม่ทันเพื่อนไก่น้องไก่น้องไก่น้องไก่นี่วางไว้ตรงนี้เลยนะครับอุ้ยวางติดด้านล่างเฉยอู้
One enemy remaining.
โอ้โห ไม่ทันสักดู เลยเร็วเลยเร็วเลย ถ้าไม่รีบทำผลงานเดี๋ยวเราจะไม่มีผลงาน <laughs> เออใช่ เดี๋ยวเพื่อนจะหาว่าไร้ประโยชน์ ดูนี่ line up ที่โคตรโหดนะครับ ผมเพิ่งจะเห็นเดี๋ยวนี้แหละ
Swarm grenade out.
เนี่ยไล่ออกไปนะครับ มาน้องไก่ ครั้งนี้ไม่พลาด มานี่นะครับ แล้วก็ alarm bot
One enemy remaining.
จำเอาไว้นะ <laughs> skill ไหนใช้อะไรน่าจะจำกันได้ มา ขอสักตัวเถิดเพื่อนๆ โอ้โอ้โห
Flawless.
ขอเล่นสักตัวหน่อยไม่ได้หรือไงโอ้ตาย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 ไม่มีผลงานเลย ตาย เถอะโดนเพื่อนแย่งเล่นหมดเลย
Thirty seconds left.
<laughs> นี่แหละครับ ข้อเสียของ Sentinel นะ คอย support เพื่อนอย่างเดียว เออ ตัวเองไม่ได้ทำผลงานเนี่ย ผมถึงเป็น main duelist ไง อืมในที่สุดก็ได้เล่น มา อีกตัวอยู่ไหน ผมได้ยินเสียงเท้านะไม่น่าผิด นี่ไง จ้าเอ๋จ้าน้องเจ็ดน้อย headshot ไปเลยขอบคุณสำหรับปืนนะครับตายตาหลับแล้วเรา <laughs> ในที่สุดก็ได้มีอะไรเล่นกับเขาแล้วอุ้ยเดี๋ยวโอ้โห แฟดนี้ที่มันไอ้ตายเถอะ
Spike down A.
ป่วนจริง เดี๋ยวเราถือเอง spike เนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงเชื่อมือเราได้เลยเพื่อนๆ ยิงเช็คก่อนช็อตนี้ <laughs> ทุกอย่างไว้ อืมดัก heaven อย่างนั้นหล่อมดู line up ดีๆช็อตนี้ ปอก มอกกดใช้งาน <laughs> เรียบร้อย ทีนี้เคลียร์เคลียร์มาครับช็อตนี้ แต่ตัวหนึ่ง
One enemy remaining.
อุ้ยโอ้โหนี่ไง
Player
กำลังจะพูดเลยว่าอีกตัวหนึ่งมันหายไปไหนตั้งนานอ่ะ เรสเออเป็นไง ไปแบบช้าๆแต่เคลียร์ๆดีไหมครับมาน้องไก่ฝากด้วยนะเอ้า <laughs> วางพลาดอีกแล้วโอ้โห ตายเถอะ มันวางยากอยู่ว่าบนกล่องเนี่ย
One enemy remaining.
เฮ้ย เหลือตัวเดียว ขอเล่นเถอะเพื่อน
Placing swarm grenade.
ต้องมีต้องมีตรงนั้นต้องมี เรียบร้อย ไม่ไม่โดนเลยเหรอ โอ้โห โอ้โหขาวอีก
Heaven heaven
เฮ้ยมันชุบ
One enemy remaining.
ฮัลโหลเวิลด์ แล้วแบบเป็นเซต skin ที่โคตรโปรดปราน อืมเรียบร้อยลุกขึ้นมาทำไมไม่ต้องเล่น skin นี้แหละคือโคตร the best ผมบอกเลยนะผมชอบ skin นี้สุดละ ใครที่คาดหวังจะได้เห็นช็อตโหดๆในคลิปนี้คงจะ <laughs> ผิดหวังไว้ก่อนเลยนะเออเพราะเราคงจะไม่ได้ยิงใครเขาหรอกมาเบยมาเบยน้อง alarm bot แน่ ปัง เรียบร้อยเอ้าเพื่อนโอ้โหอย่ามาบล็อกดิโหลเวอร์โอ้โห ถ้ามัน
โอ้โห
เวียบโวย headshot
skill เนี่ยมันโผล่มาจากไหนเนี่ย
มาน้องไก่นะครับฝากด้วยนะเฮ้ยอยู่นั่นหมดเลย โลเบอร์ เจอ alarm bot ไม่ใช่ดิ โอ้โหมาจากไหนเนี่ยหนุ่ม <laughs> มาไม่ให้สู้ไม่เสียงแล้วโอ้โห ulti ulti ให้ตายเถิดหลบก่อนนะจ๊ะ บอกเลย win นี้เป็นของเราแล้วล่ะ เรียบร้อย
สวย
<laughs> ไม่ต้องสืบเลย โคตรชิลเออเล่นไปเล่นมามันก็เพลินดีเหมือนกันนะ Killjoy อ่ะ เออไม่ได้แย่เลยครับ <laughs> แม้เราจะเป็น main duelist แต่ก็เออมันก็เพลินดีนะมาคราวนี้ยืนนิ่งๆเลยมาจะ What <laughs> ไก่ขึ้นกล่องไม่ได้อีกแล้ว มาตอนนี้ อืมเปิดใส่หน้าเปิดใส่หน้าใครอยู่ตรงนั้นโดน เรียบร้อย ไม่ได้แม่นแต่ดวงดี
One enemy remaining.
เฮ้ย โอ้โห
โอ้สวยมาก
โหดร้ายเหลือเกินไม่เหลือไว้ให้เราเล่นเลยอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวโอ้ยโดนตัว
สมัยสวยมาก
<laughs> แก้แค้นให้เราเดี๋ยวนี้เอออย่างนั้นแหละครับมาเช็ค line up กันอีกทีช็อตนี้ <laughs> ไปแล้วเอ้ยโดนใครบ้างมาน่ะ
Down A.
อันนั้นแน่ฮัลโหล บน heaven
One enemy remaining.
เรียบร้อย ไม่เหลือซากเฮ้ยเฮ้ยมันมาอีกแล้ว เฮ้ยโอ้โห fuck เข้าไปเลยเด็กๆพี่มี ulti ปักโชว์ไปเดี๋ยวนี้แหละเออได้ใช้ประโยชน์สักที เข้าเลยหนุ่มๆช็อตนี้ เอาน้องเอ่อ nano swarm
Swarm grenade out.
สับสนมึน มึนงงไม่รีบออกไปเราโทอุ้ย อุ้ยโดนหัวไม่ตายได้ไง
Your duty
เอ้ยสวยครับเพื่อน
Like this is crazy.
ขอบคุณมาก โอ้โห ชุบเฉยว่ะ มาชุบเราเนี่ยนะ
Placing swarm grenade.
มันจะมีประโยชน์ไหมล่ะเนี่ย
Swarm grenade out. Alarm bot out.
ขนาดยิงก็ยังไม่ได้ยิงใครเขาเลยนะมาครับเหมือนตัวสุดท้ายเพื่อนจะเว้นไว้ให้เราโดยเฉพาะเลยใช่ไหมเอ้าโอ้โหมึงยังอุตส่าห์ดักมาย้ายฝั่งเรียบร้อยคราวนี้โอ๊ะทำไมมันแหลกวะ <laughs> มันแหลกแล้วมาจุดนี้แหละอันดับแรกเอาน้องอารามบอทซุ่มไว้ตรงนี้นะครับแล้วน้องไก่วางไว้บนจุดนี้เลยโอเค ทีนี้น้องก็จะเห็นทั้งมุมนั้นและมุมนี้ เข้ามาจากฝั่งไหนก็คือโดนไก่ก่อนเลยครับช็อตนี้ อืมวันนี้ไม่ได้ยิงโชว์เลยหงุดหงิดใจอย่างนี้แหละ Sentinel มันต้องคุมเกมคุมสถานที่อุ้ย
Recalling my bot.
แล้วเหมือนจะไม่มาทางนี้แล้วด้วยนะฮัลโหลหนุ่มโอ้โหไม่ตาย
Spike planted.
ได้อย่างไร เกินไปยี่เปล่าอ่ะหนุ่มโอ้โหโดนไปสองทีเลยนะคลิกขวาแต่ก็นัดที่สองมันโดนเฉียดๆอะนะ
Player standing.
โถมกันเข้ามา เฮ้ยเลยนะไม่ตายได้ไงมึงสักร้านไหนวะเนี่ย สักอาจารย์ไหนมาหนุ่มโอ้โหตายยากเหลือเกิน
Flawless.
กูยอมเลยช็อตนี้ มาเอาใหม่เมื่อกี้แค่โดนโถมแค่นั้นแหละโอ้โหไม่ได้เล่นแบบตัว duelist ไงเออ พูดไปงั้นแหละ
Alarm bot out.
เป็นข้ออ้าง ให้ดูสวยหรู จริงๆแล้วเรากาก What the fuck เสียงหลงแล้วเพื่อนกูตายครับช็อตนี้โอ้โห
Last player standing.
last player standing แล้วโอ้โหโถมกันมาหนักมากกูโดนอีกแล้วใช่ไหม มาเลยมา กูขอสักตัวสองตัวก็ได้ มาถึงตัวจะตายแต่ ใจกูยังสู้อยู่ใจกูยังสู้อยู่มาโถมกันเข้ามา อยู่ไหนอีก เสียงเท้าอุ๊ยอยู่นี่อยู่นี่ ว้าว ไม่ไหวจริงโอเคมาน้องไก่วางไว้ตรงนี้ แล้วเราก็ขึ้นมาดักตรง heaven แบบนี้นะจ๊ะวิสวยเรส แสดงว่ามันต้องเข้า A เป็นอย่างแน่แท้ เจอแน่ๆล่ะช็อตเนี่ยบอกเลยมันเซตเรียบร้อยแล้วด้วยนะงั้นกูขอเซตบ้างก็แล้วกัน <laughs> เซตมาเซตกลับไม่โกงแล้วดู line up นี่นะครับช็อต นี้
Placing swarm grenade. Swarm grenade out.
โอ้ย ติดกล่องเอาไปอีกอันนึง
Placing swarm grenade. Swarm grenade out.
ปึ๊บ อย่าริบังอาจมาเข้า site ข้า จะออกไป เอาไว้ข้างบนไม่มีทางที่จะยิงทำลายได้อยู่แล้ว
One enemy remaining.
เซอร์ไพรส์มาหรอก มา win นี้เป็นของเราแน่ๆ <laughs> เล่นสบายแล้วช็อตนี้ มาไหม มันจะยังดื้อด้านมาอีกไหม มันเหลือแค่ตัว เอ้ย ออฟด้วย โถมโถมโถม เฮ้ย โอ้โห ไอ้งูพิษตัวนี้มันดิ้นสุดขีด โอ้โห เรียบร้อย
ขอออฟได้ปะออฟขอออฟขอออฟ
ได้เลยชัยชนะอยู่เพียงเอื้อมมือเพียงเท่านั้น
Enemy
ลุยเลยน้องไก่ตัวเลย มันต้องมาทางนี้ นี่ไง surprise bro โอ้โห ไม่โดน สวยเพื่อน
One enemy remaining.
นายทำดี โอ้โห
Last player standing. Placing swarm grenade.
jump spot ไม่เซียนนี่ว่ะ อุ้ย
Out of charges.
มา
Swarm grenade out.
นัดเดียว เสี่ยงดวงเลยปะล่ะ จะวัดโอ้โหอันแน
Thirty seconds left.
่ มา อืม จะวัดสไนกับพี่อย่างนั้นหล่ำถั่วต้มมันสวยมาก ได้ถือออฟไว้ในมือก็แบบอุ่นใจมากๆแล้วล่ะเฮ้ย
โอ้
โอ้โหจะไม่ได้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  อย่ามาหาเรื่องกันแบบนี้ เฮ้ย โอ้โหบริส ผมโคตรเกลียดไอ้ตัวเนี้ย โอ้โห โอ้โห เรียบร้อย เอาเพื่อนลุยเขา โอ้โห เราเชื่อว่าพวกนายทำได้ เออ หมดแล้ว อืม คนที่ตายก่อนนี่มันก็ดีอย่างหนึ่งนะ
Blasphemous.
นั่งรอรับชัยชนะแบบชิวๆ ฟู